อันดับแรกตีโครงให้เข้ากับแบบ ยิงสมาร์ทบอร์ดด้านหลัง นำแผ่นดูดซับเสียงเข้าไปในช่อง ปิดทับด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดอีกที เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้